สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับ วันนี้ก็ได้อยู่บ้านช่วงเย็นๆ ก็เลยจะพามาชมต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนตัวนี้ก็จะอยู่กระจายกระจายกันอยู่ในสวนบ้างอะไรบ้าง แต่เนื่องจากตอนนี้ทำบ้านนะครับ ก็เลยนำมาไว้ด้านข้างบ้านที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ ก็จะมีหลากหลายต้นไม้หลากหลายมากเลย บางทีอาจจะจำชื่อเรียกไม่ถูกด้วยซ้ำไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไผ่กวนอิมครับ ถ้าเผื่อตัวนี้จริงๆแล้วก็ถ้าชำในน้ำแล้วก็อยู่ในร่มก็ได้นะครับ ผมเสียบน้ำตัวนี้แสงจันทร์นะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นมิกกี้เมาส์ครับ เป็นพวกเขาเรียกว่าไม้ทะเลทรายครับ ไม่ไม่ค่อยชอบชื้นเท่าไหร่ แต่อยู่นี่ก็แอบรดน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน แต่น้องก็ยังอยู่ได้ ตัวนี้ กล้วยหอมแคระซึ่ง นี่ครับผมแยกหน่อน้องออกมาแล้วนะครับ ผมกล้วยหอมแคระหวังว่าจะได้กินนะครับ ตัวนี้เป็นกล้วยปลาปัวนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ ก็ กล้วยดูแลค่อนข้างยากเนาะ อันนี้เป็นโป๊ยเซียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียน อันนี้ของแม่นะครับ แม่จะชอบโป๊ยเซียนเยอะมากนะครับ เยอะมากโป๊ยเซียน จริงๆถ้ามีพื้นที่หรือมีอะไรมากกว่านี้ก็อยากจะชำไว้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เขาเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีครับ ที่อยู่ถัดไปนู้นจะเป็น กล้วยแดงอินโดนะครับ ผมกล้วยแดงอินโดในตำนาน ตัวนี้ก็ มีหน่ออยู่ข้างๆนู้นละครับผม ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ดูแลน้องเท่าไหร่นะ ตัวนี้น่าจะเป็น แสงไม่ใช่แสงจันทร์ไม่ใช่นะ จำชื่อไม่ได้ ต้นแก้วนะครับมีแก้วออกดอกก็จะหอมมาก ตัวนี้จะเป็นว่านป่านสอนนารายณ์นะครับ ตัวนี้จะฟอร์มสวยมากถ้าเผื่อเขาได้ลงกับพื้นดินนะ ฟอร์มจะกลมโตมากๆเลยนะครับ ถัดมานี่ก็เป็นเงินไหลมานะครับ เงินไหลมานะ แล้วก็เนี่ยอยู่ในดง ดงดงเนี่ยมีหลายหลายสิ่งมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกวักมรกตนะครับ ก็นี่เป็นอโกนิมา แล้วก็บอนนะครับผมเป็นบอนปาเต๊ะ ข้างในนางน้องนางไหมนะครับ น้องนางไหมนู่นน้องนางไหม นะ แล้วก็นั่นก็จะเป็นเฟิร์นนะครับผมแสงเงินแสงทอง แล้วก็จะมีแอบบอนสตรอเบอรี่นะครับบอนสตรอเบอรี่ ข้างบนนี้ก็นะครับเป็นเดฟนะครับผมก็จะใส่ เดฟขยายได้ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะไม่ได้น้ำนะครับ ก็มีเฟิร์นที่อาจจะไม่ค่อยสวย เฟิร์น นี่เขาฤาษีนะครับเขาฤาษีนี่ก็ โตเยอะพอที่จะแยกได้อีกแล้วนะครับ โอเค มาทางนี้ ตัวนี้เป็นริบบิ้นชาลีครับผมแต่น้องไม่ค่อยโดนแดดก็เลยอาจจะไม่ค่อยออกสีฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น พวกเคราฤาษี ตัวนี้เป็นสับปะรดสีนะครับผมก็เอามาแจมๆกันนะ เนี่ยเป็นเนี่ยจริงๆแยกได้แล้วแยกขายได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ลีลาวดีที่ชำไว้นะครับติดแล้วนะครับผมใครสนใจมาแบ่งได้นะ นะครับผมก็ยกเข่งไปเลยครับขอแบ่งได้ยกเข่งไปเลยต้นแม่เขาก็อยู่ข้างบนเนี่ยครับ ดอกสีขาวนะลีลาวดี ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นต้นกระสังนะ แล้วก็นี่ก็เป็น เตยนะครับผมหรือว่า เศรษฐีเรือนใน เรียกไม่ถูกเตยเตยใบเตยลายครับ นี่ นี่จะเป็นโกศลบุษลินนะครับก็จะแบกใบสี อ่าแปลกๆนิดนึงทรงสวยนะครับชอบ กวักมรกตนะตัวนี้ก็จะเป็นกวักดำนะครับน้องเขาเริ่มแตกกอมาค่อนข้างเยอะแล้วนะกวักดำก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้ขยายด้วยการชำใบเขาอีกนี่ครับกับกวักดำกวักดำกวักมรกต นี่ครับ แล้วก็ จะมี นี่ครับ ลีลาวดีนะครับผมที่ชำไว้อีกก็ติดนะครับจะมีกระถางหนึ่งมั้งที่น้องเขาแอบตุยไปนะครับตรงนั้นอาจจะดินน้อยนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดกิ่งใหม่มาชำนะครับ โอเค มาถึงตรงนี้ก็ เนี่ยก็เป็นไม้ที่ปลูกมาตั้งแต่นานแล้วครับเพื่อให้ร่มแล้วก็ให้แบบว่าเป็น รั้วนะครับเป็นไทรเกาหลีนะครับ ไทรเกาหลี ตัวนี้เป็น พุทธอินโดหรือพุทธชมพูนะครับเวลาที่เขาสวยแล้วเขาออกดอกชมพูจะสวยมาก ตัวนี้ก็เป็นชบา ชบาด่างนะครับผมใบก็จะด่างด่างนิดนึงนี่อีกตัวนี้ไม้ในตำนาน บอนกระดาษด่างนะครับผมยังไม่มีโอกาสได้แยกเลยครับก็คือหน่อเขาก็โตขึ้นมาตามพวกนี้ก็เป็นโกศลครับโกศลต่างๆโกศล โกศลนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นอ่า อะไรล่ะสับปะรดสีครับผม สับปะรดสี นี่ครับ พอปล่อยให้เขา ดูดิ เป็นพลูนะครับผม นำไปไปมาก็จำชื่อไม่ได้แล้ว เป็น อี พี เป็น อี พี หนึ่งหนึ่งพันนะครับผมแต่เป็นพลูแต่จำชื่อ จำชื่อไม่ได้ครับ นี่ก็เป็น พวกอ่า เรียกอะไรจระเข้เปล่าหรือไงไม่รู้จะเรียกชื่อไม่ไม่ถูกแล้ว บางทีก็เยอะเกิน อันนี้เป็นส้มจี๊ด นะครับ ส้มจี๊ด ส่วนในกระถางพวกนี้ก็จะเป็น บอนแบ็กเมจิกนะครับ ซึ่งก็แอบจะมีพวกเอาพวกพลูด่างต่างๆมาลงไว้ด้วยให้เขา นะครับ เยอะแยะไปหมดครับ ถัดมาก็เฟื่องฟ้า แสงเงินแสงทองนะครับผม อันนี้ก็เป็นหลิวชนิดเล็กนะครับ หลิวชนิดเล็ก ตรงนี้แสงเงินแสงทอง แล้วก็ยังมีบอลปาเต๊ะนะครับ ก็กระจัดกระจายกันอยู่อ้อมบ้านทั่วบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ลืมชื่ออีกละ ทองอุไร อ่า ตัวนี้ทองอุไรครับ ขยับมาตรงนี้ ก็ เนี่ยครับเกาไซเกาหลี ตัวนี้เป็นจังนะครับ ตอนนี้ไม่สวย เมื่อก่อนเคยสวย แต่ผมไม่รู้ว่า เขาอาจจะเจอแดดมากไปหรือเปล่าเนาะ มันก็เลยไม่สวยนะครับ นี่ก็เป็นแก้วนะครับ ผมปลูกไว้แล้วก็เวลาที่มีดอกก็จะหอมมากๆ แล้วก็ลีลาวดีตัวนี้จะดอกสีชมพูออกชมพูบานเย็นนะ ก็เลี้ยงไว้ครับ นี่ครับลีลาวดีเช่นกัน นี่ก็ มีชวนชมเมื่อก่อนชวนชมจะเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นบอลบอลกระดาษยักษ์นะ แต่จริงๆแล้วเราไม่มีพื้นที่ในการเลี้ยงดู ก็เลยเขาอยู่ในนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้ามีพื้นที่ในการให้เขาความชุ่มชื้น แล้วก็ให้เขาได้เติบโตมันจะใบใหญ่มากๆนะครับ ที่มา เหตุเนื่องจากที่นะครับ เมื่อก่อนมันเขาเขาก็ต้นไม้ต่างๆ ก็จะอยู่ในบริเวณนี้เราก็ได้แบบ ต้องทำอาคารใหม่ เราก็เลยต้องย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นซะหมดนะครับ แอบเห็นอะไรใต้อาคารไหมครับ โอเคเนี่ยครับ ภาพรวมต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มา พาเดินชมสวนคร่าวๆนะครับผม เพื่อจะให้หายคิดถึงกันนะ ยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี บ๊ายบาย สวัสดีครับ